ไปดูข่าวในพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เปิดงาน Nakhon Pathom Fair 2025 : Road to BCG เวทีแห่งโอกาส เพื่อยกระดับผู้ประกอบการนครปฐมสู่ธุรกิจยุคใหม่ ด้วยแนวคิด BCG Economy ส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการท้องถิ่นให้พร้อมแข่งขันในตลาดโลกค่ะ วันนี้นะคะ นายอรรถวุฒิ พึ่งเนียม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานเปิดงาน Nakhon Pathom Fair 2025 : Road to BCG ระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด กรกฎาคม ณ ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมนะคะ โดยนายพงศ์สุธี สุขศิริ พาณิชย์จังหวัดนครปฐมกล่าวว่า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมกำหนดจัดงานขึ้นเพื่อเป็นเวทีสำคัญในการแสดงศักยภาพของผู้ประกอบการในจังหวัดนครปฐมขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยแนวคิดธุรกิจ BCG ที่เน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการอย่างยั่งยืน งานนี้ไม่เพียงแต่จะส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดเท่านั้นนะคะ แต่ยังมุ่งมั่นผลักดันให้ผู้ประกอบการนครปฐมสามารถขยายตลาดและพร้อมในการแข่งขันในยุคปัจจุบันได้อย่างเต็มศักยภาพ ตอบรับความท้าทายและโอกาสในบริบทเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ โดยภายในงานผู้เข้าร่วมชมงานเนี่ยก็จะได้พบกับกิจกรรมและโอกาสมากมายประกอบด้วยบูธแสดงสินค้าและบริการคุณภาพสูง พบกับสินค้าและบริการที่หลากหลายโดดเด่นจากผู้ประกอบการชั้นนำของจังหวัดนครปฐมเช่น ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูป สินค้าหัตถกรรม และบริการต่างๆที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาและนวัตกรรมท้องถิ่น สินค้าเหล่านี้ได้รับการคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถันนะคะ โดยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพสูงในการขยายตลาดและความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ ทั้งนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมได้เตรียมพร้อมพื้นที่เพื่อการเจรจาธุรกิจและเพื่ออำนวยความสะดวกให้เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายและสร้างข้อตกลงทางการค้า ซึ่งจะนำไปสู่การขยายช่องทางการจัดจำหน่ายและเติบโตของธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานก็จะได้รับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของไทยได้ทุกวัน ตลอดระยะเวลาของการจัดงานอีกด้วยล่ะค่ะ โดยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมจับคู่ธุรกิจนะคะ เป็นโอกาสทองสำหรับผู้ประกอบการในการพบปะกับผู้ซื้อ ผู้นำเข้า นักลงทุน ตลอดจนพันธมิตรทางธุรกิจทั้งจากภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ ปณิทัศน์มามีสุข ปณิดามามีสุข ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครปฐม ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน